วันนี้นะครับนัทกับบอลเนี่ยจะพาทุกคนไปกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่เปิดมาแล้วกว่า 40 ปี และได้มิชลิน 2 ปีซ้อนนะครับ ที่เด่นเนี่ยก็คืออยู่ที่น้ำซุปเลยคือแบบข้นมากๆ อันนี้เป็นคือเนื้อแองกัสออสเตรเลียแล้วชามเนี้ย150กัดไปแล้วนุ่มแบบขาดเลยอ่ะ รู้สึกได้ถึงความแบบพรีเมียมของวัตถุดิบ โอ้
กลิ่นเตะจมูกมาก
ครับ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการอร่อยบอกต่อนะฮะตอนนี้ต้องใช้เสียงดังหน่อยเพราะว่าอยู่ข้างถนน
ริมถนน แล้วก็ช่วงนี้หายตัวบ่อยมาก
ไม่ได้หายเลยขี้โม้ล่าสุดเห็นไปดูมาบอกว่าหายไป
ไป
2-3 อาทิตย์ไปอาทิตย์เดียวเอง
มีอะไรที่ญี่ปุ่นมีกิ๊กที่ญี่ปุ่นหรือเปล่า
หลังจากกลับมาจากญี่ปุ่นใช่ปะนั่งดูแบบรีวิวนู่นนี่นั่นเมื่อคืนก็ดูเป็นแบบ4ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อจด save ไปเรียบร้อยเลยแบบอยากกินมากแล้วก็ไม่รู้ว่าแบบต้องกินร้านไหนหรือไปร้านไหนดีเนี่ยวันนี้ก็เลยมาปรึกษากูรู
คือส่วนตัวไม่เคยกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่นี่เคยกินแต่ที่เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูคือตอนที่อยู่ออฟฟิศอ่ะกูชอบสั่งก๋วยเตี๋ยวที่แบบบ่อน้ำข้นๆไปกินอ่ะคือสั่งจากร้านนี้
นะฮะ เออ เออเออเออ อ่า
แต่ว่าไม่เคยสั่งเนื้อเพราะว่าไม่กล้าบอกว่าเวลากินเนื้อมันต้องแบบมากินที่ร้านอะไรอย่างเงี้ยเคยกินพวกแบบว่าเป็นเมนูหมูรวมหมูตุ๋นอะไรเงี้ยแล้วอร่อยติดใจคือน้ำซุปมันแบบหอมหวานเข้มข้นแล้วก็หิวมากตอนนี้
ซึ่งร้านที่เรามาวันนี้ก็ชื่อว่าเกตุโอชาพรีเมียม
นึกภาพตามแล้วหิว ปกติอ่ะมันก็จะมีเกรดโอชาธรรมดากับเกรดโอชาพรีเมียมถ้าเป็นสาขาธรรมดามันจะอยู่ที่พัฒนาการ53อันนั้นก็คือจะได้แบบว่ามิชลินบิบกูมอง2ปี
อ่า อ่า
22แล้วก็ 23ก็เดี๋ยวไปดูว่าพรีเมียมเนี้ยมันจะแบบ
อ่า แตกต่าง
แตกต่างยังไงนะครับบอนนี่จะกินไม่ได้ไปกินเนื้อญี่ปุ่นมาแล้วเดี๋ยวกินเนื้อไทย
เฮ้ยอันนี้พูดจริงจริงกลับมาแบบโห
แฟนคลับคิดถึงนะบอกคิดถึงหน่อยเร็ว
คิดถึงนะครับทุกคนคิดถึงเหมือนกันไหม
แฟนคลับเขาบอกว่าพี่บอลหายไปไหนบอนนี่หายไปไหน
เนี่ยวันนี้คือคำตอบแล้วว่าหน้าเหมือนกันไหมอ่ะ
เหมือนกด1ไม่เหมือนกด2
ไปเข้าร้านดีกว่าร้อน
นี่เปิดตั้งแต่1980ก็คือลบกี่ปี
ว่ามี พี่บอลเกิดแล้ว
ยัง
ใช่หรอ
พี่เกิด
บ้าไม่จริง
พี่เกิด1984ก่อนพี่4 ปีอะ
2023ลบ19 42 13 43เชิญครับเชิญครับ
40 กว่า
สวัสดีครับ
เชิญครับ เชิญครับสวัสดีครับสิ่งที่ผมอะอยากรู้มากว่าทำไมน้ำซุปมันถึงแบบข้นแล้วมันถึงหวานมันถึงแบบเจ้มจนอะไรได้ขนาดนั้นครับ
สวัสดีครับ
น้ำซุปเรานะครับผมมีส่วนผสมเครื่องเทศมากกว่า 20 ชนิดนะครับ
20 ชนิด
ใช่ครับ
ไล่ได้ไหมครับมีอะไรบ้าง
โอ้หลายอย่างครับอันนี้
ไม่ได้เป็น
บอกไม่ได้ครับ
เป็นความลับเป็นความ
ความลับความลับ
ใช่ครับ
ลับ
ความลับบริษัทเขา
และที่สำคัญครับตัวน้ำตั้งต้นของเรานะครับอันนี้ถูกใช้มาตลอด 40 ปีครับเป็นน้ำตั้งต้นเดียวทำให้รสชาติของน้ำซุปเราเนี่ยรักษาความเข้มข้นนะครับแล้วก็ความกลมกล่อมตั้งแต่เริ่มต้นจนปัจจุบันได้เลย
ก็คืออยากรู้ว่าความพรีเมียมมันคืออะไรครับ
โอเคถามคำถามเดียวกัน
ใช่ไหมสายตรงกัน
ใช่ไม่เป็นไร
ความพรีเมียมนะครับของเรานะครับเราเนี่ยต้องการจะยกระดับสตรีทฟู้ดนะครับให้ลูกค้านะครับสามารถได้นั่งพื้นที่สบายๆมีร้านสวยแล้วก็มีวัตถุดิบที่มีคุณภาพพรีเมียมเพิ่มขึ้นมาอย่างเช่นที่ร้านผมนะครับนำตัวเนื้อมาจากออสเตรเลียทำเป็นเมนูพิเศษ
วากิวป่ะ
ใช่ครับอย่างเช่นเป็นเนื้อแองกัสออสเตรเลียนะครับรวมไปถึงตัวข้าวหน้าเนื้อเกรดโอชาออสเตรเลียด้วยนะครับ
อุ้ย คือแองกัสออสเตรเลียในราคา 150 บาทเองเหรอ
ใช่ครับ
โอ้
ก็ถือว่าราคาดีนะ
ราคาดีมากแบบปกติถ้าสมมติเนื้อดีๆแล้วแบบ import มาก็คือแบบแพงซึ่งอันนี้
เดี๋ยวไปสั่งเลยไหม
ได้ไป
ได้ครับเดี๋ยวเชิญที่โต๊ะได้เลยครับ
ครับ
ต้องหยิบอันนี้ไปด้วยไหมครับ
เดี๋ยวผมหยิบไปให้ครับ
คือบางคน concern ว่าเข้าร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อกินแต่เนื้อไม่กินเนื้อทำไง
ก็กินหมูก็มีหมูได้
ใช่มีหมูเหมือนกันนี่เห็นไหม
ได้ สั่งเลยไหม
สั่งหิว
เคยกินเมนูธรรมดาไปแล้วเราจะไม่กินธรรมดาเราจะกินแบบว่าพรีเมียมไหนๆก็มาที่ร้านแล้ว
อืม ได้ อืม แองกัสต้องสั่งอยู่แล้วป่ะยังไงก็ต้องสั่ง
นี่เออสั่งเลย ผมเอาเส้นบะหมี่น้ำแล้วกันนะฮะหนึ่งที่
เอาเส้นเล็กครับ อยู่ไหนอ่ะ
ข้าวหน้าเนื้อเกตุโอชา
อยู่ข้างหลังปะ
อยู่ด้านหลัง
ใช่อยู่ด้านหลังนี่ไง
เป็นเนื้อแองเอาเป็นเนื้อแองกัส
เนื้อแองกัสได้
เออหนึ่งโอเค
หนึ่ง
โอเคเป็นไง impression แรก
ว้าวมากแล้วเนื้อดูบางมากดูอร่อยอ่ะ
สิ่งที่เห็นเลยคือแบบกลิ่นคือแบบว่า
ดีมาก
ดีมากเพราะว่าตอนเราสั่งไปที่บ้าน Delivery กลิ่นมันไม่แรงขนาดเนี้ยแต่พอกินที่ร้านคือแบบเสิร์ฟปุ๊บกลิ่นมาปั๊บตั้งแต่แบบเดินเข้าร้านแล้วเนื้อคือแบบดูดิแดงๆแบบโอ้โหสีดูดีมากอันนี้เป็นคือเนื้อแองกัสออสเตรเลีย
อืม อืม อืมใช่ ใช่
แล้วชามเนี้ย150ได้เนื้อเยอะอยู่
ราคาดีนะ ราคาดีมากเลยนะ
ใช่มีเนื้อมีลูกชิ้นแล้วก็แบบว่ามีเนื้อตุ๋นอุ้ยน่ากินมาก
เขาบอกว่าไว้ในน้ำซุปอ่ะน้ำซุปจะร้อนใช่ป่ะแล้วมันก็จะค่อยๆสุก
แป๊บหนึ่ง ขอชิมเนื้ออย่างเดียวก่อนเลยได้ปะ
ขอชิมน้ำซุปก่อนได้ป่ะ น้ำซุปก่อนไหมอะ
อ่ะชิมซุปก่อนชิมซุปก่อนชิมซุปก่อน
อะไรชิมก่อน
ชิมน้ำซุปก่อนชิมน้ำซุปก่อนชิมน้ำซุปก่อน
อืมดูเข้มข้นจริง อืมมันมีความหวานหวานอืมอืม
อร่อยแบบ หวานเข้มข้น แบบดีมากๆอยู่แล้วอะ
ซุปเนื้อคือยังไงอะก็อร่อยอยู่แล้วแบบ
อร่อย มาลองเนื้อลองเนื้อเราอยากลองเนื้อไม่รอแล้วนะ อือหือ
บางมากบางจริงๆ
บางกำลังดีบางแบบกัดไปแล้วนุ่มแบบขาดเลยอะแทบไม่ต้องเคี้ยวอะโอ้โหอร่อยมาก
อืม อืม
อืมแล้วกลิ่นเนื้อดีมากเลยเนาะ
อืมไม่คาวไม่มีกลิ่นแบบเหมือนเนื้ออย่างเงี้ยอืม
อืม อร่อย
สำหรับคนไม่ชอบเส้นอ่ะเกาเหลาก็ดูตอบโจทย์อยู่นะ
จริงเกาเหลาก็น่าจะแบบอร่อยเหมือนกันเกาเหลากินกับข้าวอะไรเงี้ย
อืม อืม
แล้วใส่กับพริกเผ็ดๆนิดนึง
เดี๋ยวนี้กินเผ็ดเก่งเหรอ
พูดถึงพริก ไม่พูดได้ฟังไงคนแบบชอบกินอะไรแบบเผ็ดๆไง
อืมชีวิตประจำวัน
คือเราได้อะไรนะรสชาติมิติแรกไปแล้วอะให้มันแบบว่ามีรสชาติอีกเพิ่มมิติของมันแล้วกัน
เออ อุ้ย นี่เอ็นหรือเปล่าอุ้ยแรงอะไรขนาดนั้นน่ะมีเอ็นด้วยว่ะนัด
อืม
ไม่เข้าใจกันแล้ว
อืมอร่อย
อืม
ใส่พริกเข้าไปแล้วอ่ะอร่อยมากขึ้นอีกอ่ะเพราะตอนแรกมันมีรสชาติแค่มิติเดียว
อืม อืม
คือมิติหวานใช่ไหมแต่พอมีพริกแล้วมันกลายเป็นแบบหวานบวกเผ็ดอะไรอย่างงี้ไหม
ใช่
รสเผ็ดทำให้เราอยากอาหาร เอา
อืมอืมอืม
อะไร
เอ็น
ใช่เหรอ
อืมลื่นปื๊ดเลยแบบเมื่อกี้เห็นว่าฟรึบเข้าไปเลยแล้วแบบ ดูดิเคี้ยวเบามาก
เออจริงมันแบบนุ่มนุ่มแบบนุ่มละลายในปากเลยอะ
อืมเอ็นดีมาก อืม
ลองเนื้อตุ๋นยัง ลองไหม
มีไม่เป็นไรอ๋อ
ไม่ลองเลยลอง
ได้ได้ได้
โอ้โห
มานี่มาเนื้อตุ๋น
มาพร้อมกันหนึ่งสองสาม
เอาไม่ชนเนื้อก่อนเหรอ
อืมอร่อยแล้ว อืมนุ่มนะหอมด้วย
ใช่เลย
กลมกล่อมอบอวนเนาะ
จริง
ใช่ป่ะ
มันหอมมันแบบกลิ่นเนื้อ
อืมเออ
ความที่มันเป็นเนื้อตุ๋นอะมันจะเป็นเนื้อส่วนที่มันแบบทำให้กลิ่นอะมัน flavor เยอะ
อืม
แล้วอร่อยมันจะหมดชามแล้วกินไปกินมาลูกชิ้นไหมลูกชิ้น
อ่ะมา อืมอร่อยอืมดีไปหมดเลยอ่ะ
รู้สึกได้ถึงความแบบพรีเมียมของวัตถุดิบ
โห อืม
ทุกคนอันนี้คือเราแบบเออหือนี่คือหือจริงๆนะไม่ได้หือแบบไม่
อันนี้
ได้หือพร่ำเพรื่อนะ
confirm เลยสีหน้าสองคนมีความสุขมากตอนเนี้ย
สั่งเนื้อแองกัสเพิ่มได้ปะแบบเอาแบบเฉพาะเนื้อแบบบางๆเลยได้ปะ เอาพูดเลยนะพูดแบบพูดเลยนะ150คุ้มจริง
คุ้มมากจริงๆเพราะว่าปกติ
กับรสชาติแล้วก็ราคาปริมาณ
เวลาไปกินก๋วยเตี๋ยวจะไม่ชอบร้านที่มีแค่ลูกชิ้นเพราะรู้สึกว่าโปรตีนมันไม่มีโปรตีนมันไม่พอ
อืมอืม
ชอบกินร้านที่มันมีเนื้อมีอะไรเข้ามาอย่างเงี้ยคำนี้
เนื้อคำใหญ่ๆ
นี่
มันบางจริงๆอ่ะ
เริ่มไม่มีใครชวนกันคุยละ
กินไปกินมา เริ่มแบบ
มีความเค็มเข้าแทรกเออรู้สึกเหมือนกัน
ความเค็มเข้ามา มันแบบหวานแล้วมันไม่ได้เลี่ยนถ้าเกิดมันหวานอย่างเดียวมันจะเลี่ยนเลี่ยนคอแต่เนี้ยพอมันมีรสชาติเค็มเข้ามาตบอย่างเงี้ย
ใช่
เออ
มันลงตัว
อร่อย
น้ำซุปเขาคืออร่อยจริง
อันต่อไปอันเนี้ยสำหรับคนที่ไม่กินเนื้อก็เป็นหมูแล้วก็เป็นหมูพรีเมียมเหมือนกันอันนี้เป็นหมูคุโรบุตะราคา120
อืม อืม ใช่ อืม
สายหมูอะไม่กินเนื้อให้รีวิวป่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเขาคว้าแล้วนะเมื่อกี้เขาไม่ไหวแล้วนะเขากลืนน้ำลายหลายรอบแล้วนะหมูก็คือ
ไม่เอากล้อง
ชิ้นใหญ่อยู่นะดูดิ
โอ้ก็ให้เยอะอยู่นะ
ได้มาหลายชิ้นอยู่ประมาณ 3-4ชิ้น
แบบ อันนี้เราสั่งเป็นเส้นเล็กเหมือนกันนะฮะ
ชิมหมูคุโรบุตะ
อ่ะได้
อืม นุ่มเลยดี
มันแบบกรุบแต่ไม่เหนียวใช่ไหม
อืมไม่เยอะมากด้วยอืมอร่อยอร่อยมาก
ดี
นี่ว่าสิ่งที่ appreciate หรือแบบชอบที่สุดคือน้ำซุป อืม
อ่ะต่อไปขอลองหมูตุ๋นนะครับ
อืมดี ยัง
นุ่มแต่ว่าไม่นุ่มยังมี texture ได้เคี้ยว
อืมใช่สู้เนื้อไม่ได้
เนื้อมันแบบ
มันลื่นๆไปเลยหายไปเลย
ลื่นขายเลยหายไปเลย
เมื่อกี้กินลูกชิ้นหมูเข้าไปอร่อยนะ
จริงเหรอ
เออ
ลองหน่อย
อร่อยเลยไม่แพ้ลูกชิ้นเนื้อเลย อืม
โอ้
มีความหนึบๆด้วย นิดนึง texture ดีมาก
พออันเนี้ยเป็นเส้นเล็กอะแล้วมันดูดน้ำเข้าไปยิ่งอร่อยนะ
อืมใช่
แบบมันอวบน้ำแล้วพอดูดเส้นเข้าไปแล้วแบบ
แต่เส้นเล็กเป็นเส้นที่ต้องมากินที่ร้านเท่านั้นสั่งกลับบ้านไม่อร่อยเลยไม่ว่าจะร้านไหนก็ตาม
สั่งกลับบ้านแนะนำอะไรถ้าเกิดสั่งกลับบ้าน
ได้หมดเลย
เส้นหมี่กับบะหมี่
เส้นหมี่กับบะหมี่เพราะว่าเส้นใหญ่กับเส้นเล็กมันจะติดกันเป็นก้อน
แต่มันคือความชอบส่วนตัวแหละใครอยากจะสั่งเส้นเล็กก็สั่งได้
อืม แต่อันนี้แค่เป็นคำแนะนำเฉยๆ
เออ
อืม
ขออนุญาตเสิร์ฟนะครับข้าวหน้าเนื้อเกตุโอชาครับระวังร้อนนะครับ
ครับ
ก็จำ
ขออนุญาตนะครับขอบคุณครับ
ครับ
กลิ่นดีมากหอมมันเนื้อหอมเนื้อมาก
หนึ
มาด่มด้วยกันมาดมด้วย
ง สองสาม โอ
โอ้
้
กลิ่นเตะจมูกมาก
โอ้ ดูดีมากโอ้โห
ใช่ ปล่อยไว้ให้กิน
เมื่อกี้ ไปถามเขามาว่าความพิเศษของเมนูเนี้ยคืออะไร
อืม
คือมันเป็นเนื้อแองกัสที่เรากินกับเนื้อตุ๋นชามแรกแต่ว่าความพิเศษยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยคือเขาเอามันเนื้อลงไปผัดกับข้าว
ตัวแรกอ่า ก็คล้ายๆเป็นข้าวผัดมันเนื้อไปอ่า
ใช่ตัวข้าวก็จะแบบกลิ่นหอมมันเนื้อกลิ่นเนื้ออะไรอย่างเงี้ยจะเป็นสไตล์แบบดูหน้าตาดูแบบ
อ่า ดูเหมือน จีนๆหน่อยปะ
หวานๆนะต้องลองต้องลองมา
เหรอเออ มาชิมเลยแล้วกันนะจ๊ะ
แต่อย่างหนึงที่ชอบเลยรู้ว่าเขาโรยกระเทียมมาด้วยหอม
อืม กระเทียมใช่ปะอืม ของดี ไม่ร้อนเลยไม่กลัวร้อนเลย อืม แล้ว มันไม่ได้หวานอย่างเดียวมันเค็มๆเหมือนกันอืม
ๆอืม หวานเค็มเผ็ดปลายๆมีเปรี้ยวเล็กน้อย
เผ็ดมากไหนอ่ะ
อันนี้มันมีพริกอยู่ข้างในด้วยใช่ไหม
เราจะเป็นตัวผัดตัวพริกขี้หนูครับ
อ๋อ
อ่าเห็นป้าลิ้นดีต่อมรับรสเรื่องเผ็ดเนี่ยขอให้บอก
เฮ้ย ละเอียดว่ะ โอ้โห
มันไวมันไว
จำไว้นะทุกคนแคปไว้นะตรงเนี้ยแคปไว้
มันไว มันไวมันไวเรื่องเผ็ดอ่ะเขาใส่เขาผัดกับพริกขี้หนูมันก็เลยมีความเผ็ดอยู่
อืม ผักไหมพร้อมผักเข้าไปทั้งต้นเลยได้ปะ
ใช่
อืม ใหญ่ไปหน่อย ข้าวผัดอร่อยจริงเนื้ออร่อยจริงข้าวผัดมันแบบดีอ่ะ
พยายามหั่นผัก
อ่ะกินทำไมเส้นแค่เนี้ย
หุยผักกรอบว่ะ
กินไปเส้นแค่นั้นรู้เรื่องเลยเหรอ
กรอบกรอบจริงๆ
เรื่องอย่างปะ
มันแล้วก็ อืม แต่นี้อร่อยมากเลยอ่ะ
เออได้ความเผ็ดแล้วนิดหนึ่ง
รู้สึกว่าทุกเมนูที่เป็นเนื้อแองกัสคือแบบอร่อยโคตรๆอร่อยหมดเลย
เนื้อดีมากเลย
สุดยอดตอนนี้ขอแบบเพิ่มพริกนิดนึง
อีกแล้วเหรอเป็นอะไรอ่ะเด็กเห่อพริก
อีกแล้ว มันจะได้แบบว่าครบรสไงนิดนึงแล้วก็พริกน้ำส้มนิดนึงไม่ใส่เหรออร่อยเดียว
ไม่ใช่
ให้มาทุกคนมากินด้วยเอง
ใช่
แล้วมาคอมเมนต์กันหน่อยว่าแบบคิดเห็นเหมือนกันหรือเปล่าอยากลองอีกหลายๆเมนูแต่ว่าเดี๋ยวกลัวกระเพาะเราจะแบบว่ารสชาติเราจะได้รับรสที่เต็มที่แล้ว
อืมไม่เรามีกระเพาะเก็บไว้ให้ของหวานไง
ใช่เมื่อกี้ของหวานเห็นมะพร้าวเขาน่ากิน
ไอติมมะพร้าวใช่ไหม
เอาเว้ย
มีหน้าเมื่อกี้เห็นคลิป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 กัน
อืม
และอีกอย่างหนึ่งที่สัมผัสได้คือข้าวเขาอ่ะมันไม่ได้แฉะเกินไปนะ
อืม
เพราะจะไม่ชอบกินเวลาข้าวผัดมันแบบแห้งๆเกิน
อืม มันจะคล้ายข้าวต้มเป็นข้าวผัดที่ถูกต้อง
เวลาข้าวผัดเนื้อ
ไปทำอะไรมากินก๋วยเตี๋ยวอยู่ดีไปวิ่งมาเหรอ
ไปวิ่งมา
แต่เขาบอกว่าคนที่รับรสเผ็ดเก่งอ่ะจะเป็นนักชิมที่ดี
อืม
<laughs> ไม่ใช่
คนพูดไงให้อวยตัวเองได้ด้วย
มาแล้วไอศครีมมะพร้าวนะครับ
ตบท้ายด้วยของหวาน
วิ หอมอีกแล้วเหมือนตกลูกมะพร้าวตกลงมาจากต้นใช่
แต่เห็นแล้วถือว่าราคาดีนะมัน2ลูกอ่ะราคา40
มะพร้าวแบบตะโกนจัดๆเลยอะมะพร้าวมาก แบบนี้อร่อยก้มหน้าก้มตากินไม่คุยแล้วเนี่ยจ้วงอย่างเดียว
ไม่คุยแล้ว
เพราะตอนแรกกำลังดูอยู่ว่ามันมีแบบสีเหลืองๆมาจากอะไร
เออเห็นเหมือนกัน
เห็นเขาราดแบบ
เออ
นมมาด้วยเพิ่มความหวานกลมกล่อมเออใช่
นี่ปะนี่ใช่ไหม นี่ปะ เออ
หมดแล้วหมดแน่หมดแน่นอน
อร่อยเนื้อมันจะหยาบๆหน่อยเนาะใช่ปะมันไม่ใช่เป็นก้อนกลมๆแบบเหมือนแบบไอติมแบบเนื้อเนียนๆอะไรอย่างเงี้ย
อร่อย คือมัน แบบเงี้ยมันบ่งเลยรู้ป่ะความ homemade
เพลินๆดี
อร่อย เอาเป็นว่าถ้าใครอยากลองก๋วยเตี๋ยวเนื้อเกตุโอชานะครับมันจะมีทั้งหมด2แบบถ้าเกิดว่าเป็นสาขาพรีเมียมแบบเนี้ยที่เรากินน่ะ
ก็จะมี2สาขานะครับมีสาขาบรรทัดทองนะครับที่เราอยู่ตรงนี้นะครับก็จอดรถใกล้ๆสเตเดียมวันได้เลยหรือว่าอีกสาขาหนึ่งนะฮะรามคำแหงนะครับอยู่ตรงแยกรามคำแหงเลยใช่แต่ว่าถ้าสมมติเป็นสาขาธรรมดาก็จะอยู่ที่
แยกรามคำแหงใช่ พัฒนาการ53
ใช่
แต่ว่าเขาจะไม่มีเนื้อแองกัสแบบที่เรากินแต่นะว่าเนื้อแองกัสคือแบบดีมากโหดมากแล้วราคาแบบดีมาก150แล้วคือได้เนื้อแบบเยอะ
ใช่ ดี ใช่ก่อนที่เราจะจากกันไปนะครับทุกคนหุ้ยปิดรายการมากเลยอ่ะดีปะ ไม่ดี
ก่อนที่เราจากกันไปมีอะไรครับ
อยากให้เราแบบไปกินที่ไหนหรืออยากแบบให้เรารีวิวอะไรก็บอกมาได้อีกใช่ซึ่งแบบอยากให้นัดปิดคลิปให้หน่อยแบบอ้อนๆ
ไหนทบทำให้ดูหน่อยดิเดี๋ยวทำตามไงเดี๋ยวทำตาม
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งให้รายการอร่อยบอกต่อด้วยนะครับจะได้ทำคลิปออกมาน่ากินน่ากินแบบนี้นะครับก็ฝากไว้ในอ้อมใจด้วยนะครับบ๊ายบาย
อ่อนๆนะครับ ก็เขินอะสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมมากินเนื้อนะครับร้านนี้เขาแบบดีจริงๆนะครับ
เกตุโอชาพรีเมียมครับ
ดีจริงๆนะฮะมาได้เลยนะครับบ๊ายบาย
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย
ออนแล้วออนแล้วนี่ออนได้ไหม
ได้พุ่งมาเมื่อกี้สะดุ้งเลย